เป็นประโยชน์ของชาติจะมาแก้หนี้สินของประเทศทั้งหมด เด็กก็จะได้เรียนเรียนหนังสือมากขึ้นเพราะได้ทุนเหล่านี้เอาทุนสีดำทุนใต้ดิน ขึ้นไหมถูกกฎหมาย ปัญหาต่างๆมันก็จะลดลง ผ่านสภามาหมดแล้วรออะไร นะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญนะที่ต้องเร่งดำเนินการหาเสียงไปวันๆได้ประโยชน์อะไรไหมคะแนนนิยมดีขึ้นแต่ขึ้นเล็กน้อยแต่ถ้าจะให้ขึ้นแบบพรวดๆต้องมุ่งไปชาตินิยม มุ่งไปแบบปึดปึดปึด ถ้าไม่ปึดปึดปึดก็เตรียมพร้อมให้ดี นะฮะงานนี้ คณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสี่เหล่าทัพ โดนเอาคืนแน่นอนฟันธง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ มาอยู่กันในสตูดิโอฮะหลังจากที่เดินทางกันมาหลายสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของโพลเป็นเรื่องคะแนนนิยม ของพลเอกประยุทธ์คะแนนนิยมของพรรคการเมืองต่างๆฮะที่กำลังขึ้นขึ้นหลังลงเป็น speed ที่มีการตรวจวัดเป็นเรื่องของโพลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนในเรื่องของการหาเสียงแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ฝากด้วยครับเบอร์สองครับ ครับ แล้วฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้าด้วยนะครับเอ้ยใช่ครับเบอร์ยี่สิบเก้า ผมจะจบครับผมไม่ผิดแน่ครับท่านกาเบอร์นี้นะครับยี่สิบเก้าครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาวปากน้ำเมื่อกี้เจอกันอยู่เลย ฝากด้วยนะครับยี่สิบเก้าทั่วประเทศนะครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องชาวประจวบ ฝากคุณประชาพลด้วยนะครับเบอร์สองครับ
ครับ
วันนี้ครับเพื่อไทยมาเต็มครับท่านสุริยะ อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงก็มาครับ น้องเดียสัญญาก็มาครับดรหญิงก็มาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับในเนตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับท่านสุริยะนะครับอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยนะครับ
สวัสดีลุง
ครับผม
ฝากด้วยนะครับลุง
ครับ รักบังเลือกเบอร์สองนะครับ
พี่มอเตอร์ไซค์สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ
รักบังนะครับเลือกวัชรพลเบอร์สองนะครับ พรรคเพื่อไทยครับ และสสพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้าครับ น้องทุกท่านครับ วันนี้นะครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนะครับนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับ
สวัสดีครับ
เบอร์สองครับ บังอยู่ข้างบนแล้วครับ บังอยู่ข้างบนแล้วครับ นี่ครับรักบังนะครับ เบอร์สองครับ เลือกเบอร์สองครับ วัชรพลศักดิ์ศรีสกุลนะครับ และเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องปากน้ำปานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> ท่านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านมายืนยันนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ ยืนยันนโยบายนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับยืนยันทำได้นะครับ ขอให้ความมั่นใจนะครับทุกนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับทำได้ครับ
แก่แล้วก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ใช้
ผมไม่ได้ว่าท่านแก่นะเออเออ
แต่ว่าผมก็ใช้ว่าผมใช้ความความเร็ว ความช้า
อืม
นะครับแล้วก็ความหนักแน่น
อืม
แล้วก็ ความเป็นคนตัวเบา
นะ คือยังไงฮะ
เอ้า
ท่านใช้วิชาตัวเบาเหรอ
ผมช้า ฮะช้านี่ช้านี่ผมช้าผมเดินช้า
อ่า
แต่ผมคิดเร็ว
เดินช้าคิดเร็ว
ผมคิดคิดเร็วแล้วก็สั่งงานทำงานเร็ว
สั่งการทำงานเร็ว
ฮะ
อ่า
แล้วก็ หนักแน่นคือผมเป็นคนหนักแน่นอยู่แล้ว
อืม
นะครับตัวเบาไม่ใช่น้ำหนักนะครับ
อืม
คืออะไรไหมครับ
อะไรฮะ
อ้าว คุณว่าอะไรอ่ะ
ท่านเป็นวิทยายุทธหรือยังไงจอมยุทธเหรอ
ไม่คือผมไม่มีไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรผมตัวเบาผมไม่ต้องการอะไรแล้วผมก็ทำงานให้กับประชาชนได้ นะครับ
ไม่ได้มีความหวังที่จะต้องไปหาอะไรแล้ว
ไม่ต้องไปหาอะไรให้เข้าตัวแล้ว ทั้งหมดผม ผมก็มาป่านนี้แล้วนะครับ
อันนี้คือตัวเบา
ฮะ ตัวเบา
อ๋อ เพราะฉะนั้นยอมรับว่าเดินช้า
เดินช้า
แต่ยืนยันว่าคิดเร็ว
คิดเร็ว
สั่งการเร็ว
สั่งการเร็ว
หนักแน่น
หนักแน่น
ไม่ใช่มีใครมายุมายงอะไรยังไง
ไม่ไม่มี
ที่ผ่านมาซูเปอร์โพลก็เผยแพร่คะแนนนิยมของประชาธิปัตย์เนี่ยนะก็ดีขึ้นนะหนุน จุรินทร์จับมือกับชวน บัญญัตินำประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลได้อีกนะผลการวิจัยของซูเปอร์โพลเปิดเผยข้อมูลสำรวจจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในใจของประชาชน จากการศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบ มีนาคมที่ผ่านมาพบว่าร้อยละ แปดจุดหก ต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ระบุอยากอยู่ที่เดิม นะครับที่น่าสนใจก็คือร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้า เชื่อว่าชวนหลีกภัย จะช่วยพรรคประชาธิปัตย์ ชนะร้อยละ หกจุดห้า เชื่อว่าบัญญัติบรรทัดฐาน จะช่วยประชาธิปัตย์ได้นอกจากนี้ส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้า เชื่อว่าจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รวมกับชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานจะช่วยพรรคประชาธิปัตย์ให้เป็นรัฐบาลอีกนะฮะร้อยละ แปดสิบจุดเก้า นะฮะผลงานของนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ หรือประกันรายได้เกษตรกร พืชเศรษฐกิจข้าวโพดยางพารามันสำปะหลัง นะและก็ปาล์มร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหก บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ แต่เป็นพรรคเก่าแก่ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับนอกนั่นคือเป็นพรรคของประชาธิปัตย์แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะมีการทำโพลนะครับระบุถึงสถานการณ์ตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับ พรรคการเมืองต่างๆฮะที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไล่มาตามลำดับ ปรากฏว่าโพลของซุปเปอร์โพลฮะที่ผ่านมานะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือ พรรคอันดับหนึ่งตอนนี้ฮะที่เชื่อว่าจะได้เป็นรัฐบาลแล้วก็จะได้สสมากที่สุดฮะ กลับกลายเป็นพรรคเพื่อไทยซึ่งมีการประกาศไว้ว่าจะได้แลนสไลด์ถล่มสลาย มากกว่าพรรคอื่นๆนะฮะอันดับหนึ่งนะฮะร้อยละ สามสิบสามนะจะได้สสเขตหนึ่งร้อยสามสิบสามคนนะประมาณการจำนวนรายชื่อเนี่ยบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์จะได้ยี่สิบเจ็ดคน รวมที่นั่งต่ำสุดเนี่ยนะฮะแล้วก็สูงสุดจะได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า อันดับสองฮะ เป็นพรรคภูมิใจไทยนะเขาประเมินว่าร้อยละ ยี่สิบสามจุดสาม หรือจำนวนสสเขตหนึ่งร้อยหนึ่งคนนะประมาณการก็บัญชีรายชื่อยี่สิบคน นะครับแล้วก็เขตจะได้สองร้อย ยี่สิบเอ็ดคนนะถึงเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกคน นะครับพลังประชารัฐร้อยละ สิบสามจุดสาม จะได้ห้าสิบสามคน นะฮะปาร์ตี้ลิสต์ก็จะได้สิบเอ็ด เขตก็จะได้รวมแล้วก็จะได้หกสิบสี่คน นะครับ ส่วนประชาธิปัตย์นะฮะก็จะได้สี่สิบสี่คนฮะก็ จำนวนปาร์ตี้ลิสต์ก็จะได้แปด นะฮะแล้วก็ทางรวมทั้งสิ้นก็จะได้ห้าสิบสองซึ่งประชาธิปัตย์คาดหมายว่าจะได้ห้าสิบห้าคนเท่านั้นนะจากเดิมก็พรรคเป็นร้อยตอนนี้ก็คงเห็น จนถึงขณะนี้ก็ต่ำร้อย ในขณะที่รวมไทยนะฮะสร้างชาติก็จะได้อยู่สามสิบห้า คนนะฮะสำหรับเขตปาร์ตี้ลิสต์ก็จะได้แค่แปดคน นะฮะแล้วก็ รวมทั้งหมดนะก็จะได้เพียงสี่สิบสามก้าวไกลนะก็จะได้สิบคน นะฮะแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ได้สิบสอง นะแล้วก็ในส่วนของภาพรวมก็จะได้ยี่สิบสอง นะและพรรคอื่นๆก็เฉลี่ยไป ร้อยละยี่สิบสี่นะก็จะได้ประมาณยี่สิบสี่คน นะฮะปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้สิบสี่ แล้วก็เขตเนี่ยรวมทั้งหมดทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตเนี่ยก็ได้สามสิบแปดคนนะนี่คือโพลที่เขาประเมินมา หากดูตามโพลที่ประเมินมาก็คงเห็นได้ชัดว่า พรรคที่กำลังหืดขึ้นคอตอนนี้ นะฮะก็คงจะหนีไม่พ้น พรรคของพลเอกประยุทธ์ แต่ พลเอกประยุทธ์ถ้าเป็นไปตามโพลวันนี้ถ้าเลือกตั้งวันนี้โอกาสเป็นแบบนี้สูงไหมสูงดินตรงๆนะด้วยความปรารถนาดี นะครับพรรคพลังประชารัฐจะเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้แหละได้คะแนนนิยมดีกว่าพลเอกพรรคของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมพูดตรงๆนะจนถึงขณะนี้ที่ผมทราบใช่ นะฮะ หลายประเด็นที่พรรคพลเอกประยุทธ์กำลังอ่อนแต่ดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นกว่าเดิมเลยยี่สิบห้าหรือยังเลยยี่สิบห้าแล้วนะยี่สิบห้าคนแต่จะสามารถ ชนะการเลือกตั้งจนเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ไหมผมเรียนตรงๆนะจนถึงขณะนี้เป็นไปไม่ได้ บางคนก็บอกว่าเอ้ยโพลเชื่อไม่ได้โพลไม่น่าสนใจ นะโพลไม่เป็นกลางแต่ผมในฐานะประชาชนมองแบบเป็นกลาง โพลมันคือเรื่องของสถิติมันอยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายถ้าเลือกตั้งวันนี้ พรรคพลเอกประยุทธ์พรรคพลเอกประยุทธ์ประวิตรพรรคประชาธิปัตย์แพ้หมด จริงไหมถามด้วยความรู้สึกจริง ความเชื่อจริงความจริงก็คือจริง นะ นั่นหมายความว่ามีวิธีไหมจะสามารถเอาชนะได้มีฮะยากไหมไม่ยาก และผมเรียนมาตลอดไงคุณส่วนจำได้ฮะผมเคยเขียนบทความเรื่องเอกราชของชาติไทย นะเอกราชของชาติไทยมีหลักที่สำคัญเชิงกลยุทธ์คือหนึ่ง ให้พลเอกประยุทธ์ทำให้เต็มที่ สองทำไม่ได้ก็มีวิธีอื่นที่จะทำนะยังไงฝ่ายขวาก็ชนะ นะนั่นคือหลักเอาล่ะ เข้ามาสู่ยุทธวิธีนะเข้าสู่เรียกว่ายุทธการแล้วกันยุทธการหนึ่ง นักเลงนำการทหารต้องเอาชัตเตาปูนมา ต้องเอา หิมาลัยมา ต้องเอาธรรมนัสพรหมเผ่ามาต้องเอาแรมโบ้มาตามหลักนักเลงนำการทหารซึ่งตอนนี้มาหมดแล้ว แต่ ยังไม่ทำสองสิ่ง คือหนึ่งปลุกชาตินิยมอย่างเต็มรูปแบบกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอพปลตสปชกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเงินเดือนให้อสอพปรก็ขึ้นให้แล้ว ก็ไปฮะอสมก็ขึ้นเงินเดือนให้แล้วอบตก็ขึ้นแล้วแต่ไม่ใช้ประโยชน์ ถ้าไม่ใช้ประโยชน์ ฝ่ายขวาไม่ใช้ประโยชน์ก็คะแนนนิยมก็ได้แค่นี้ จะซื้อเสียงขนาดไหนก็ได้แค่นี้ นะนั่นหมายความว่ายังไงต้องปลุกชาตินิยมนะคนที่ควรรับผิดชอบภารกิจนี้คือ ชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนเพราะเขาชำนาญเรื่ององค์การบริหารส่วนทั้งท้องถิ่นทั้งประเทศต้องให้เร่งดำเนินการนั่นคือประการที่หนึ่ง นะครับและเป็นส่วนสำคัญ ส่วนสิ่งที่ต้องทำตอนนี้เพื่อจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะมิฉะนั้นประเทศไทย จะเป็นหนี้รุ่นเราอ่ะจะเป็นหนี้อย่างน้อยสิบชั่วโคตรบอกเฮ้ยเอามาจากไหนตั้งสิบชั่วโคตรหนี้จากโควิด สิบเก้า ไง ที่ไปกู้ยืมญี่ปุ่นมานี่ไง ถ้าเราไม่เร่งดำเนินการสองสิ่งที่ผมเรียนย้ำมาตลอดหนึ่ง หวยออนไลน์สองคาสิโน ถ้าไม่เร่งทำสองอย่าง พวกเรารุ่นนี้ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เข้ามา เป็นหนี้ขี้แตกขี้แตกกันแล้วนะ ตายกันสิบชั่วโคตรหนี้ก็ยังไม่หมด นั่นคือภาระที่พลเอกประยุทธ์จะทิ้งไว้กับประชาชนและจะถูกตราหน้าไว้ตลอดไป หนีไม่พ้น ซึ่งตอนนี้หวยอนุมัติครม.อนุมัติจะเริ่มต้นเดือนมีนาเมษาก็จะเริ่มทำแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะแต่เรื่องคาสิโนล่าช้าอืดอาดสภาผ่านเรียบร้อยสภาเห็นชอบผ่านเรียบร้อยมากองที่ครม.สามเดือนแล้วยังไม่ทำอะไรจนกระทั่งญี่ปุ่นเขาทำไปแล้วสหรัฐอเมริกาจับมือกับญี่ปุ่นร่วมกันลงทุนคาสิโนในญี่ปุ่นเรียบร้อยในประเทศไทยนั่งเฉย ตีนกระดิกแก๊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 กทำให้คนไทยต้องเป็นหนี้กว่าสิบชั่วโคตรและมันไม่ได้อยู่กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ตายไปพลเอกประวิตรตายไปแต่มันจะอยู่กับครอบครัวพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร คนจะตราหน้าว่าเป็นคนสร้างหนี้ให้กับประเทศ ซึ่งผมเรียนมาแล้วนะยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจ ปฏิรูปประเทศสิ่งเหล่านี้ต้องรีบทำ เพราะ เป็นประโยชน์ของชาติจะมาแก้หนี้สินของประเทศทั้งหมด เด็กก็จะได้เรียนเรียนหนังสือมากขึ้นเพราะได้ทุนเหล่านี้เอาทุนสีดำทุนใต้ดิน ขึ้นไหมถูกกฎหมาย ปัญหาต่างๆมันก็จะลดลง ผ่านสภามาหมดแล้วรออะไร นะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญนะที่ต้องเร่งดำเนินการหาเสียงไปวันๆได้ประโยชน์อะไรไหมคะแนนนิยมดีขึ้นแต่ขึ้นเล็กน้อยแต่ถ้าจะให้ขึ้นแบบพรวดๆต้องมุ่งไปชาตินิยม มุ่งไปแบบปึดปึดปึด ถ้าไม่ปึดปึดปึดก็เตรียมพร้อมให้ดี นะฮะงานนี้ คณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสี่เหล่าทัพ โดนเอาคืนแน่นอนฟันธงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะอยู่ที่ไหน จะไกลเพียงไหนกันถ้าหากว่าฉันรู้ว่าเธอลำบาก จะตามไปหา พร้อมพากายและใจเอาไปฝาก สุดขอบฟ้าไกลๆฉันก็จะมา จะห่างแค่ไหน ไม่เจอกันแสนนานจะมาปลอบขวัญฉันขอเช็ดน้ำตา อยากให้เธอยิ้ม และได้มีชีวิตที่ดีกว่าจะมาเมื่อเวลา ที่เพื่อนมีภัย เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อ ขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอ ก็อิ่มเอมใจ มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอ ก็อิ่มเอมใจ เพื่อนคนนี้จะเป็น เพื่อนพึ่งพาของเธอ